สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็วันที่หกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายธรสิพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวเหนียวไก่น้อยลายค่ะพี่น้องตอนนี้ก็สิได้ข้าวอายุแปดสิบมื้อแล้วค่ะพี่น้องก็คือออกรวงถอกออกรวงแล้วค่ะพี่น้องเห็นบ่อยู่ทางหลังยายธรนะคะพี่น้อง นั่นคือไก่น้อยลายเด้อค่ะเด้อเริ่มออกรวงเริ่มหยังแล้วค่ะพี่น้องยายธรสิพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆค่ะพี่น้องว่า เออข้าวเหนียวเนี่ยมาเห็นหน้าปังอายุสั้นอีหลีบ่ค่ะพี่น้องแล้วก็มันถอกหอดไซแล้วค่ะรวงใหญ่ขนาดใดได้สิไปวัดให้เบิ่งจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวจะสิมาจับเบิ้งล่วงเนาะค่ะว่าล่วงเขาใหญ่เขายาวซ้ำใดค่ะพี่น้องว่าถอกลางคนก็ถามว่ามันถอกสุดบ่ยายธรเบิ่งนะมาน่ะพี่น้องนี่ มันก็ถอกสุดอยู่ได้ล่ะพี่น้องเห็นบ่ คือตอนนี้ก็ออกล่วงมาเลยยังบ่ทันแบบว่าก้มนะคะอันนี้มันคือสีอันอันไว้กมูยายธรเลยออกให้เบิ่งค่ะพี่น้องยังออกบ่ทันเบิดก็ก็มีอยู่ค่ะบ่แม่นว่าออกเบิดเด้อเดี๋ยวยายธรสิวัดให้เบิ่งค่ะพี่น้องก็ห่วงยาวอยู่เด้ล่ะ มันก็รวงใหญ่อยู่เด้พี่น้องเพราะมันเป็นเขาหน้าปังเนาะค่ะเนาะแต่ว่าความยาวความหยังนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ ความยาวความหยังกะสีปีกไก่บ่สู่พันสีทองพันสีทองล่วงยาวกว่านี้ค่ะพี่น้องอันนี้มันอาจจะเม็ดใหญ่กว่านะมันอาจสิเม็ดใหญ่กว่ามันก็เลยบ่ร่วงใหญ่ค่ะพี่น้องมึงเนี่ย เออนี่ล่ะลางคนกะถาเบิ่งหมากเบิ่งร่วงยายธรเอามาทำครั้งแรกเป็นจังไดเนาะก็ดีอยู่เด้ล่ะค่ะพี่น้องมึงเนี่ยให้พี่น้องเบิ่งโลดดีบ่ดีพี่น้องจ้า <laughs> นี่ นี่กำลังจะเริ่มก้มค่ะตัวนี้โอ้เม็ดใหญ่ๆจังสิเลยเด้อค่ะเด้อนี่เห็นไหมเม็ดใหญ่ๆนั่งนั่งคนเพิ่นก็ว่าเม็ดเขาอีตุ่มเก่าบ้านเฮานี่ ยายธรมาสั่นตาตาพอตาแม่เฮาละเอิ้นเอิ้นบ่คือกันแหมพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่ โอ้ดีอยู่เด้ล่ะพี่น้อง สมบูรณ์อยู่เลยล่ะห่วงเขาก็ได้นี่ อีกอย่างนึงต่ออันต่อไปก็สิเป็นระวังนกเนาะค่ะเนาะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องตามสังเกตได้ว่าเขาอันนี้ถอขึ้นมานะคะพี่น้องรวงเขาจะเป็นสีเขียวเขียวอ่อนๆเลยค่ะค่ะเห็นบ่นี่ปกติส่วนมากเขาที่มันถอกมาใหม่ๆตามสายพันธุ์อื่นมันสิขึ้นมามันจะเป็นสีขาวขาวแบบเออเขาเหลียวไปยังสีมันขาวเลยไหมพี่น้องแต่ในนี้เลี้ยวเข้าไปมันเป็นเขียวเลยเด้ เขียวอ่อนๆอืมกำลังออกแล้วค่ะเด้อออกแล้วก็ร่วงเออ งามอยู่ร่วงก็ถือว่าโอเคอยู่ได้ล่ะค่ะพี่น้องนี่ ก็คือยังไม่ทันก้มหรอกค่ะแปดสิบมือยังไม่ทันก้มเด้อค่ะเด้อกำลังสีสั้นโซโลเซเลตอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องเห็นบ่นี่ ก็คือถอก ถอกเกือบ เกือบจะหมดแล้วค่ะพี่น้องแต่ว่ายังไม่ก้มอันอยู่ทางหลัง อันปูลูปิลีอยู่กันยังมีอยู่ค่ะพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่อันปูลูปิลีอยู่ยังถอกยังไม่ทันสุดกับมีนี่ถอกสุดค่ะพี่น้องนี่อันที่คนห่วงการเฮ็ดหน้าปังขึ้นอย่างหนึ่งก็พี่น้องเข้าเฮ็ดน่ะเพิ่นสิห่วงว่าเขามันออกสุดบ้องสินะพี่น้องออกสุดอยู่เลยล่ะพี่น้องนี่ เห็นไหมออกสุดอยู่เด้อนี่นี่เห็นบ่เห็นบ่ค่ะนี่ เดี๋ยวมันกลมมันหยังยายธรเสียเบิ้งแล้วค่ะก็เบิ้งสองอย่างอยู่เลยเนี่ยค่ะพี่น้องแก๊กเสียเบิ้งหยังกับเขาหน้าปังกับพันอ้อยอยู่นี่ล่ะเนาะค่ะน้อยยายธรก็เฮ็ดอ้อยแต่ละปีมันก็เวียนมาทำพันหนึ่งอันนึงเอามาเฮ็ดอันนึงสังวาสอันนึงก็มาให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกจังนึงจังสินะค่ะพี่น้องมันก็เลยเออดีเนาะสำหรับผู้ใดที่มักพันธุ์เขาแปลกๆพันธุ์เขาที่แบบว่ายังบ่มีในไทยยังสิก็ดูว่าขันเฮ็ดก้อนเฮาก็สิรู้ก่อนนะว่านี่ใสเขาพันธุ์นี้มันเป็นจังใดนะคะพี่น้องนี่เห็นบ่ โอ้ยถอกถอกใกล้จะมืดแล้วค่ะพี่น้องแต่ก็เหลือส่วนน้อยที่ยังไม่ออกรวงมาเด้อค่ะเด้อแต่ยังบ่ทันได้ก้ม นี่ปลายหางเขาสิติด ติดม่วงม่วงจักน้อยดอกค่ะพี่น้อง นี่ นี่จะทอดในเบิ้งจ้ะ พอออกมาปลายหางเขาสิติดม่วงน้อยๆดอกเป็นคือจังอันนี้นะเป็นตะเบิ้งตะเบิ้งพี่น้องนี่ ข้าวเหนียวไก่น้อยลายถ้าผู้ใดอยากได้ข้าวพันธุ์นี้มันเป็นข้าวดอเด้อค่ะเด้อถ้าไปใส่หน้าปีคืออายุสั้นอยู่แล้วค่ะพี่น้องแล้วกับก็ดีคือแบบว่าถ้าเฮาอยากผู้ใดอยากสนใจว่าอยากเอาไปเฮ็ดพันธุ์นี่อยากไปเฮ็ดนาปังต่อจังสี่นะค่ะให้เอาช่วงนี้ละไปลงหน้าปีพี่น้องเฮาสิได้แนวแล้วก็เอาไปลงนาปังต่อเนาะค่ะเนาะพี่น้องนี่เป็นข้าวเหนียวที่อายุสั้นที่ยายธรค้นพบไม่เนาะค่ะเนาะปกติคือก็คือข้าวเหนียวนะมันก็จะอยู่ที่ร้อยยี่สิบวันซะส่วนหลายสี่เดือนไปเลยจังสินะคะพี่น้องอันนี้มันก็คือตอนนี้มันแปดสิบมือมันถอขนาดนี้แล้วก็โอเคละพี่น้องก็คือสี่ประมาณหนึ่งร้อยวันหรือร้อยหน่อยๆนึงซึ่งถ้ามันอายุสั้นจังสิก็ดีเพราะว่าหยังเนาะพี่น้องประหยัดเงินประหยัดน้ำท่านน้ำท่านในท่านปุ๋ยบ่ได้เสียเวลาโดนไปจังซี่นะคะพี่น้องเฮาก็สิได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไว้ ดีดีกว่าเฮาสิแบบ ทำพันธุ์อื่น เออลองเฮ็ดพันธุ์ใหม่อันนี้อ่อนแสบเด้อค่ะเด้อพี่น้องหน้าหน้าหน้าปังเนาะตัวหน้าปีนี่อ่อนแสบนุ่มหอมแต่ว่านาปังสิเป็นจังไดยังบ่ทันได้กินนะคะยังไม่ทันได้ซีมค่ะเดี๋ยวยายธรสิซีมให้เบิ่งตอนนี้คันเห็นล่วงจังสี่ยายธรก็เปิดให้จองแล้วเด้อค่ะเด้อสำหรับผู้ใดสนใจพันธุ์ข้าวกะยายธรก็สิถิ่มเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ไว้ก็ทักมาฝากเบอร์โทรจองได้เลยค่ะพี่น้องเอาไปพูดละสองสามโลจังสิไปขยายเอาค่ะพี่น้องพอได้เฮ็ดพอได้ลงนาปังในปีต่อไปจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องเห็นบ่ซึ่งบ่หลายเด้อค่ะเด้อมีไม่เยอะ มีบ่เยอะแค่ห้องอลอดนี่ขึ้นไปซื่อๆค่ะพี่น้องผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาจองไว้ก่อนก็จะได้ก่อนนะคะพี่น้องเพราะว่าตามขายพันธุ์ข้าวนี่ยายธรกะบ่พ่อขายค่ะพี่น้องเมื่อข้าวกีบเดียวก็คือแป๊บเดียวไปหายละลายไปในแบบแป๊บเดียวขายดีอีหลีค่ะพี่น้องคันผู้ใดเขามาเห็นคลิปนี้หรือว่าสนใจเขาไก่น้อยลายข้าวข้าวนาปังอายุสั้นจังซี่พี่น้องก็ทักเขามาจองได้ค่ะพี่น้องเห็นบ่นี่ มันก็ทอก็คือเต็มสมบูรณ์แบบแล้วแหละนี่เหลือแต่กลมแล้วก็อ่ะ แกแกแล้วเฮาก็สิเกี่ยวมือเด้อค่ะเด้อเกี่ยวมือแล้วก็จะไปเข้าเครื่องนวดที่แบบเครื่องนวดน้อยๆนะคะพี่น้องพุดลดการข้าวปนได้เนาะค่ะเนาะเห็นบ่ อืม คืออยู่ค่ะพี่น้องคืออยู่แก้วอยู่ให้พี่น้องเฮาเข้ามาจองได้เด้อแล้วค่ะเด้อนี่ยายธรเอามาให้เบิ่งข้าวแปดสิบวันค่ะพี่น้องจ๋า อัตราการออกรวงช่วงนี้ก็อยู่ที่เก้าสิบมื้อแล้วค่ะพี่น้องอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คงจะถอกออกรวงหมดเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกคนที่เบิ่งค่ะพี่น้องติดตามยายธรล่ะผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เด้อค่ะพี่น้องจ๋า